กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะตีรณิดาเพียรโคกกรวดมาขอโอกาสสร้างบุญอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ขอน้อมกราบคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์กราบพี่วันวันชิตาวันชานนท์นะคะ ที่เปิดเวทีให้สร้างบุญในวันนี้ค่ะ ตีจะมาพูดต่อจากวันศุกร์ที่พี่วันพาเรา มาแสดงธรรมกันในเรื่องของ ถ้าอีก 30 วันคุณจะ อีก 3 เดือนนะคะ คุณจะตาย คุณจะทำอย่างไรนะคะ วันนั้นก็หลายๆคนก็มาแสดงความคิดเห็นมาแบ่งปันธรรมที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะก็จะมีน้องนุ่นบอกจะงัดทุกกลยุทธ์เลยที่พี่วันสอน เพื่อที่จะทำ3 เดือนสุดท้ายในชีวิตของตัวเอง ให้ดีที่สุดให้ประเสริฐสูงสุด และทุกๆท่านก็ได้แสดงความคิดออกมาว่าจะทำอย่างไร ซึ่งในวันนั้นตีเชื่อว่าแต่ละคนนั้นล้วนปฏิบัติธรรมกันมาไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะคะ ธรรมเหล่านั้นมันถึงเกิดขึ้นมา แต่วันนี้ตีจะมา ย้อนนึกถึงคนในครอบครัวของเราล่ะ พ่อแม่เราล่ะ ลูกของเราล่ะ คนที่เขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย หากอีก 3 เดือนเขาต้องตาย เราจะคุยกับเขาอย่างไง เราจะสอนธรรมกับเขาอย่างไร ในเวลาอันรวดเร็วเหล่านั้น ให้เขาได้ไม่ต้องมาเกิดอีก ภายใน 3 เดือน ตี้จะขอยกตัวอย่างแม่ของตี้นะ คุณแม่จันมาเพียรโคกรวด แม่ก็จะเจ็บป่วยนะ เจ็บป่วยมีอาการป่วยมาตลอด ป่วยด้วยโรคเบาหวานเนี่ย 30 กว่าปีแล้ว ก็เลยถามแม่วันหนึ่งที่แม่รู้สึกมีอาการไม่สบาย ก็คุยกับแม่ว่าแม่เห็นไหมว่ามันไม่เที่ยงเลย จะตายวันไหนก็ไม่รู้ แล้วถ้าจะต้องตายวันพรุ่งนี้ล่ะ แม่จะทำยังไง แม่จะทำอะไรในวันที่พรุ่งนี้จะต้องตายแล้วอ่ะ แม่ก็กำลังทำอยู่นี่ไง ยายจันมาตอบ อ้าว แม่ทำอะไร กำลังแกะผักบัวสิเอาไปปลูก นี่ล่ะ แนวกำลังอยากเฮ็ดแหม ขอพูดเป็นภาษาอีสานเนาะ ก็เลยบอกแม่ สิ่งที่เราตายแล้วเอาไปได้ด้วยนั่นล่ะ คืออะไร แม่ไม่รู้ แม่บ่ฮู้ แม่ปัญญาหน่อย แม่เรียนหน่อย แม่บ่รู้ดอก นิพพานรู้จักไหม ไม่รู้ บ่ฮู้ มันเป็นจังได ตายแล้วอยากเกิดอีกไหมแม่ บ่รู้ แม่ไม่รู้อย่างเดียว เอาแล้วจะสอนธรรมไหนกับแม่ล่ะ คนที่ไม่ปฏิบัติธรรมจะสอนอย่างไร วันหนึ่งที่แม่ลุกไม่ได้เลย ก็ต้องได้บอกแต่แม่ว่าแม่ วันนี้ นอนหลับไปเนี่ย แล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ตื่นขึ้นมาล่ะ เราจะทำอย่างไร ตี้ก็คุยกับแม่สั้นๆแค่ว่าเอาอย่างนี้นะแม่ แม่กราบหมอนนอน แล้วก็บอกกับคุณพ่อพระพุทธเจ้าว่า คุณพ่อพระพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ ลูกขอกราบหมอนนอน หากลูกไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้อีก ลูกขอไปอยู่กับคุณพ่อพระพุทธเจ้าด้วยเถิดเจ้าค่ะ ตี้ก็จะสอนง่ายๆแค่นี้นะคะ แล้วก็มีพี่สาวของยายจันมา ก็คือยายจ่อย คุณยายชาตรีดวงตา เริ่มเป็นอัลไซเมอร์แล้ว ตี้ก็สอนง่ายๆแค่นี้แหละ ไปนอน ก่อนนอนนะ ยายจ่อย นึกถึงพ่อพระพุทธเจ้า แล้วก็บอกว่า หากลูกหลับไปวันนี้ พรุ่งนี้ไม่ตื่นขึ้นมาอีก ขอไปอยู่กับพ่อพระพุทธเจ้าด้วยเถิดเจ้าค่ะ ยายจ่อย ยกมือสาธุ สาธุ เราก็รู้สึก โอ้ ยายจ่อยรู้สาธุ เราก็ดีใจ แม่ยังไม่รู้จักคำว่าสาธุ เราก็ค่อยๆใส่ให้เขาไปนะคะว่าจะต้องวางจิตยังไง เพราะ ท่านทำมาหากินตั้งแต่เด็กจนแก่ขนาดนี้นะคะ ท่านไม่ได้ ไปเรียนธรรม ไปได้ฝึกจิต ท่านมีแต่เวลาทำมาหากิน เป็นห่วงลูกว่าลูกเต้าจะไม่มีกิน ตี้ก็เชื่อว่าหลายๆคน ห่วงลูก ห่วงเต้า ห่วงหลานตัวเองนะคะ ว่าไม่ได้ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย เกิดวันหนึ่งมันตายขึ้นมาเนี่ย มันจะไปอยู่ไหนเนาะ เหมือนพี่อ๋อยนะ พี่อ๋อยรัชนีกันพิพิธ ขออนุญาตพี่อ๋อยนะ วันศุกร์ก่อนพี่อ๋อยก็พูดถึงลูกหลานว่า ลูกหลานมันดื้อเหลือเกิน พี่อ๋อยก็ใช้วิธีฝากจิตกับพ่อพระพุทธเจ้า แล้วสุดท้ายปีใหม่นี้ ลูกหลานรู้สึกอุ้ยว่านอนสอนง่าย เอาของขวัญมาให้พี่อ๋อย มาให้ป้าอ๋อยนะคะ พี่อ๋อยก็รู้สึกอุ้ยปลื้มจังเลย สิ่งที่ฉันฝากจิตให้กับเหล่าลูกหลาน วันนี้ฉันรู้สึกได้ว่าจิตของเหล่าลูกหลานของฉันที่มันเคยดื้อ มันดีขึ้น มันว่านอนสอนง่ายมากขึ้น อาจจะต้องใช้เวลานะคะ ลูกหลานของเราก็เป็นเหมือนบททดสอบของเรา ตี้เองก็เหมือนกัน ตี้นับเอาลูกของตี้คือครูคนหนึ่งของตี้ ที่มาสอนจิตของตี้ ทุกครั้งที่โกรธขึ้นมา ลูกเราแท้ๆเนี่ยบอกว่ารักลูกอ่ะ ทำไมอ่ะยังโกรธ ทำไมยังเมตตาลูกไม่ได้อ่ะ ลูกหลานของเราเรารักไหม เรารักจริงๆหรือเปล่า หรือ เรารักแค่อยากให้เขาเป็นดั่งใจของเรา เมื่อเขาไม่เป็นดั่งใจเรา เราก็รู้สึกโกรธรู้สึกไม่พอใจ เราทำได้จริงๆหรือเปล่า เรารักพ่อรักแม่ได้จริงๆไหม ตี้เองก็ขอนำกล เม็ดเคล็ดลับง่ายๆที่ตี้มาพูดให้ฟังนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะอย่างพี่วันน่ะ พี่วันจะพูดอมตะธรรมใหญ่เลยนะคะ พูดบ่อยมาก แต่เราไม่รู้ว่านี่คือธรรมชิ้นเอกของพี่วันที่จะบอกเรา พี่วันบอกว่า พี่วันบรรลุธรรม โดยที่ไม่รู้ธรรมอะไรเลย พี่วัน สวดมนต์ไม่เป็น พี่วันไม่รู้อริยสัจสี่ แต่พี่วันไปนิพพานได้ เพราะพี่วัน พ่อพี่วันบอกว่า อย่ามาเกิดอีกนะลูก มันทุกข์ พี่วันไม่รู้จักคำว่านิพพานด้วยซ้ำ แต่พี่วันเห็นทุกข์และอธิษฐานว่า ไม่มาเกิดอีกแล้วนะ ทุกข์เหลือเกินเจ้าค่ะ ซึ่งก็มารู้ทีหลังว่า การไม่มาเกิดอีก นั่นก็คือที่เดียวกันกับพระนิพพานนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปรู้ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ รู้แค่ว่าตายแล้วเนี่ยไปอยู่กับพระนิพพานได้ไหมเจ้าคะ ซึ่ง อาจารย์บุตรก็เคยมาพูดเรื่องจิตสุดท้าย จิตสุดท้ายอยู่ที่ไหนเราก็ไปที่นั่น ถ้าจิตสุดท้ายเราไปอยู่พ่อพระพุทธเจ้า เราจะไปไหนคะ พระพุทธเจ้าอยู่ที่นิพพาน เราก็ต้องไปนิพพานเช่นกัน กราบหมอนแล้วฝากจิตตัวเอง ฝากจิตลูกหลาน ฝากจิตคนที่เรารัก ขอให้ท่านเมตตา จดจำชื่อของเรา ชื่อของเหล่าลูกหลานของเรา ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้กลับบ้านนิพพาน บางครั้งเขาก็อาจจะได้ไปโรงเรียนนิพพานอย่างเช่น คุณแม่สมรกันพิพิธ คุณแม่ของพี่อ๋อย คุณแม่สมรบอกว่า แม่ไม่อยากตาย แม่จะพูดแบบเสียงออซ้อหน่อย แม่ไม่อยากตาย แล้วสุดท้าย คุณแม่สมรได้ไปที่โรงเรียนนิพพาน หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักโรงเรียนนิพพานว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ดินแดนโรงเรียนของนิพพานคือผู้ที่ปรารถนาไม่มาเกิดอีก แต่การสร้างบุญกุศลยังไม่ถึงซึ่งฝั่งพระนิพพาน ต้องไปต่อที่โรงเรียนนิพพาน คุณแม่สมรไม่ยอมตาย จนกระทั่งท่านให้เห็นร่างมันเปื่อยมันเน่า วันนั้นตี้ไปเยี่ยมคุณแม่สมร แล้วผ้าปิดปากมันหลุด พี่อ๋อยก็เลยบอกว่า ดึงผ้าปิดปากลงให้ยายสมรหน่อย ตี้ก็เอื้อมมือไปปิด แล้วน้ำเหลืองหยดลงที่มือของตี้ ตี้ก็ฮะ มันเน่าแล้วนี่ อุ้ย ทำไมอย่างเงี้ย นอนหายใจเสียงดังกลโครกโครกโครก ในขณะที่ร่างมันเน่าแล้วอ่ะ แล้วพี่วันก็มาเฉลยให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า มันต้องเอาให้เข็ด ให้ยายสมรยอม จะเอาไหม มันเน่าแล้ว จนกระทั่งคุณยายสมรยอมว่า ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาแล้ว มันเน่าแล้ว คุณยายสมรจึงได้ไปโรงเรียนพระนิพพาน อันนี้ก็เป็น เรื่องเหตุการณ์จริงๆของพวกเราเหล่าบ้านนิพพานที่เกิดขึ้นนะคะ เราถือว่าเราโชคดี มีครูบาอาจารย์ที่คอยแนะนำคอยสั่งสอนเราให้เรารู้ว่าจะต้องปฏิบัติกับพ่อแม่ยังไงในวาระสุดท้าย ทำยังไงอย่างน้อยให้ได้ไปโรงเรียนนิพพาน ตี้ก็มาแบ่งปันให้ทราบแต่เพียงเท่านี้นะคะ และก็บุญกุศลใดที่เกิดในการสาธยายธรรมแบ่งปันธรรมในวันนี้ ตี้ก็ขอน้อมถวายทุกพระบาททุกพระองค์นะคะ และก็ขอเมตตาทุกพระบาททุกพระองค์แผ่บุญกุศลนั้นไปถึงท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเหล่าลูกหลาน ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่าน และก็บุญนี้ แผ่ไปถึงพี่วันวันชิตาวันชานนท์ที่เมตตาให้ได้รู้ทางกลับบ้านนิพพาน วันนี้ก็โมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ ให้ได้บุญด้วยกันทุกท่านค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโม
อนุโมทนามิ
ทนามิ